ข้าแต่องคเนศ
จงเจริญ เออคุณกุณทราคุณคุณ
ไม่ต้องหรอกนะ ฉันคือวินุไงสิทธิ ฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้วนะ เธอคือภรรยาของฉัน เธอคือเพื่อนวัยเด็กของฉันสิทธิโจชี และฉันก็คือวีนุ
นี่ นี่ฉัน ฉันฝันไปหรอกเหรอ
ไม่สิทธิ ถ้าเธอจำสัมผัสของฉันได้ เธอจะต้องรู้ว่ามันคือเรื่องจริง
วีนุ ในที่สุดนายก็เข้าใจแล้วว่าฉันคือสิทธิ
ใช่สิทธิ สร้อยมงคลสูตรเส้นนี้ คือสัญลักษณ์ในการแต่งงานของเรา เธอช่วยชีวิตฉันและฉันน่ะ ก็ได้รู้ทุกอย่างแล้วนะสิทธิ สิทธิฉันรู้แล้วว่าเธอน่ะ คือเพื่อนวัยเด็กของฉัน เธอคือคนที่ฉันน่ะเคยไว้ใจ เธอไม่เคยทิ้งฉัน เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอเลย
วีนุ ฉันไม่ได้บอกเหรอ ว่านายมาช้าเกินไปหน่อย แต่ว่า นายก็ ไปที่นั่นเพื่อฉัน ถ้าไม่ใช่นาย พวกเรา พวกเราคงต้องพรากจากกันไปแล้ว
ใช่สิทธิ แต่คนร้ายคนนั้น ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นสิวัมเซน
คนที่สวมหน้ากากและพยายามจะฆ่าฉัน เขา เขาก็คือสิวัมเซนเหรอ แต่ว่าวีนุ อะไรที่ทำให้เขาอยากจะฆ่าฉัน ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ
คู่รักคู่แค้น ทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที